กินตำข้าวปุ้นตีนไก่น้ำแม่หมอนเด้อข้าวปุ้น ตำบักหุ่งตำกับตำบักหุ่งตีนไก่แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาหมึกพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันข้าวปุ้นยุบ
แล้วก็มีกระปุ้นพร้อมข้างๆนี่พี่น้องแล้วก็ผัก
ข้าวปุ้นยุบพี่น้อง
กินกับอันนี้
มาเด้อมาเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด
FC ที่หักแพงเมื่อ้ทุกคน
อข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
กินข้าวกับตำหมักหุงใส่ตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกชิ้นปลาหมึก มามามากินน้ำกัน FC ที่หักแพงทางลาวทางไทยต่างประเทศ มาเด้อ เพื่อนทางเมืองนอกเลยมาเด้อแล้วก็เพื่อนทางเมืองไทย เข้านำกันเด้อ
หยุดหยุดหยุดพอแล้วเดินตีก่อนพอจนภูเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนรถ เอาตัวเก่าตัวเก่าเลย
มาเด้อลูกทางเมืองนอกก็มากินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อลูกทางเมืองไทย เล็กซาลี่แม็กกี้คิมมันเด้อล่ะเด้อ ตำบักหุ่งตีนไก่น้ำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ
ไปซื้อเพราะว่าเขากับ
สอนเออเป้านุช มาเด้อ เอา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 
เชมานะ
ลวกกระปุ่นแห้ง
ขอโทษด้วยพี่น้องเมื่อกี้นี้
ปีมา
สบายดีพี่น้อง มากินตำนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเป็นตาแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ตอนที่ชิมจากคำมาแซ่บเลย
ผักบุ้งก็งามงาม ฮ้อนพี่น้องแดดแดดแดดแท้แดดว่าพูดว่าแดด เคยเห็นว่าแดด เดือนหกกับฝนยังบ่ตกอยู่ ตอนแต่ทั้งไผ่เนาะฝนตกคุมื้อ
อืม
แถวปทุมบายบายตกเกิดสัตว์
ดมสมบูรณ์ บ้านเฮามันมักสองหลา ยืนทั้งเส้นแปดต้องหน อาทิตย์ตกละเลย
จับเอาเลยนะกินค่ะจับเอาจานขึ้นมาตั้งเลยเออ นางจ้อยเพิ่นก็บ่กินพี่น้องเอ้ยบ่อยาก
จะเป็นอิ่มยังมันหื้อ
อึมเกม
ไปหับเอาคิงมาแล้วล่ะ บ่กินบ่บ่กินเพิ่นว่าบ่อยากเพิ่นว่า นางหลาก็จักไปสายโทรบ่ได้ โทรติดอยู่บ่หับสายจักไปไสบ่ฮู้ แม่หมอนอยากกินข้าวจนสั่น
อยากกินข้าวแห้ง
เฮ้ยเสียงกลัวเครื่องว่ะ ย้ายนะ เห็ดหันเห็ดนี่ ก็เลยอยู่ บุตรเวียกเฮือน เวียกเฮือน
มันพริกติดตา
ต้มตีนกับเปื่อยๆผักไปเลย
สองสาม
หมูซ่าชอบเนาะไปได้ จับยิ่งใหญ่อะ
กับรสชาตินะเสมักง่ายอ่ะ ให้นั่งขึ้นนะจ้ะ
เนี่ยมาไก่
เออยางไปเอาเหรอวะ เดี๋ยวก็ยายจะไม่เน้นกิน โทรเอาไปลงกับข้าตัดกล้วย เล่นข้าตัดกล้วยเฮ้ยว่างกินซาเห็นปะกินโลด หนักลูกหนักร้านกับปะนั่นปะ เอ้ยบ่ได้มา ไม่ใช่ก็กินน้ำบ่ได้ขะลำ ขะลำไก่ ขะลำปลาหมึก แม่มอนบ่เป็นหยังแล้วเด้อกินของทะเลได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ กินกุ้งกินหมึกได้แล้ว ลูกชิ้นปลาหมึกแซ่บเนาะ
อืม
มันนัว จับไปกินเลยพี่น้อง
กินไก่แซ่บเนาะ คือกินไก่โลหนึ่ง ลงราคาล่ะโล20,000ล่ะ เพิ่มให้โล25บัดนี้โล20ล่ะสินไก่
มันหลายแล้วมันก็ลง
เอาเงินบาทลง
อืม พันหนึ่งเท่าไหร่เลย
อันหนึ่งโล300,000นะ
อืม
เงินบาทลงเลยดิ นั่นไงให้มันลง
ยายบอกหนาขอยเห็ดมันมากเลยผู้ชายน้องแดง อย่างตาย
แล้วเป็นหยัง
คอยนั่งคุยชีวิตอยู่หั่นแหละ
นางแดงหัวหน้าหน่วยมีหัวหน้าหน่วย
อืม
เบิ่งไปซังขุดขี้ดินตัวเองบ่ได้เอาขี้ดินไผ เอาขี้ดินหน้าบ้านตัวเองมาเลียเบิ่งไปซัง คนใจขี้กระติ้ว ใจบ่ถือไผนั่นน่ะ จะอัดเศษเอารถอัดเศษมาเศร้า ถ่ายติดมัน
เขามีเกมนะ แตก
ถ่ายติด บักน้อยๆนะ5,000
อืม
เช็ดให้แม่คักๆเด้อบ่ะให้มันสะอาดเด้อบ่ะ ก็ไม่ใส่ให้ติด มีต้นเขาเล็กน้อย
อืม
เขาไปล้างรถกูเถื่อเขาให้ติดก็เจ้ากูเถื่อนะ อีต้นเขาไทยบ้านนอกก็จะมาอยู่
มาอยู่ในบ่ล่าง
บนล่างรถนะ
อืม
เสื้อผ้าหน้าแพร่ชินุ่งก็บ่มีหาเงินซื้อยาสูบก็บ่มี
อืม
เงินเดือนให้เท่าใดบ่ กินอยู่นำได้บ่500,000 600,000
จำนั่นแหละ
กินอยู่นำ อีต้น ซื้อยาสูบเด้อทำเด้อว่ะ
อืม
ไม่ให้ติด คันเขาเห็นข่อยไปนะหันก็จะญาติกันอยู่ได้จากล่างรถให้ข่อย
อืม
เขาได้ติดนะ กูล้างกูล้างกูมึงล้างกันน่ะ
หลานก็ล่างอะ
<laughs> ญาติกันล้าง
ว่าซะแม่พอละ
ห้องพี่น้องไอ้เหือย่างเหือย่าง ทั้งเพชรทั้งห้อน หนังกันลูก
กินน้ำก่อน
แดดเลย
ความจริงคือบ่คือคน
นะคลิปนี้การหมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมผากช่องสลิตาแว่นยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บ บาย
บ๊ายบาย
บาย